ทำไมลูกค้าควรเลือกคุณ แทนที่จะไปเลือกเจ้าอื่น เคยไหมคะ พอเราเริ่มทำธุรกิจ เราก็เจอคำถามว่า แล้วของคุณแตกต่างจากคนอื่นยังไงอะหรือทำไมลูกค้าต้องเลือกคุณ ถ้าคุณตอบไม่ได้ชัด อาจกำลังขาดสิ่งสำคัญที่เรียกว่า Value Proposition ค่ะ Value Proposition คืออะไร Value Proposition ก็คือ คุณค่าและจุดเด่น ที่ธุรกิจของคุณมอบให้ลูกค้า หรือจะพูดได้ว่า มันคำตอบของคำถามว่าทำไมลูกค้าควรเลือกคุณแทนที่จะไปเลือกเจ้าอื่น ไม่ใช่แค่สินค้าดี หรือบริการดีอย่างเดียวค่ะ แต่ต้องสื่อสารให้ได้ว่า คุณช่วยลูกค้า ‘แก้ปัญหา’ อะไร ชีวิตลูกค้าดีขึ้นยังไง หลังได้ใช้ของคุณ และคุณมีอะไร ‘พิเศษ’ กว่าคนอื่น เช่น ถ้าคุณขายสบู่ออนไลน์ สบู่นี้ต่างจากเจ้าอื่นยังไง 1. ช่วยเรื่องผิวแพ้ง่าย 2. ใช้สมุนไพรไทยแท้ 3. ปลอดสารเคมี เหมาะกับเด็ก หรือตัวอย่างจินเอง จินเปิดคอร์สสอนออนไลน์ต่างจากคนอื่นยังไง 1. เข้าใจง่าย ทำตามได้จริง 2. ผู้เรียนเรียนจบแล้วมี digital product ของตัวเอง 3. สอนแบบจับมือทำ ไม่ปล่อยลอยแพ เรียนจบแล้วก็เป็นที่ปรึกษาต่อให้จนมั่นใจ ทั้งหมดนี้คือ value proposition ของจินค่ะ เชื่อจินนะคะ ลูกค้าไม่ได้เลือกของที่ดีที่สุดเสมอไป แต่เขาเลือกของที่ตรงใจและตรงปัญหาเขามากที่สุด อย่างของจินเนี่ย พี่ๆน้องๆที่เรียนคอร์สเขียนอีบุ๊กขาย หรือทำคอร์สออนไลน์ขายก็ดี แต่ละท่านล้วนมีของมีประสบการณ์ บางท่านเป็นนักเขียนอยู่แล้ว บางท่านเป็นบก บางคนเคยทำคอร์สออนไลน์มาแล้ว แต่ทำไมจึงยังมาเรียน ทั้งๆที่จะว่าไปจินเป็นรุ่นน้อง ที่พี่ที่มาเรียนด้วยซ้ำไป ในเรื่องงานเขียนก็ดี การทำคอร์สออนไลน์ก็ด้วย แต่สิ่งที่พี่ๆเขาเลือกจินก็คือ การยืดหยุ่นในการให้ความช่วยเหลือ ปัญหาที่เขาติด แล้วก็ระยะเวลาที่ไม่ได้fix ว่าจบคอร์สแล้วก็คือเลิกลากันไป แต่เรายังปรึกษาหารือ แล้วก็คอย support กันตลอดเส้นทางต่างหาก ตรงนี้คือ value proposition ของจิน ฟังมาถึงตรงนี้ ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่า value proposition ของตัวเองคืออะไร ลองตอบ 3 คำถามนี้ดูค่ะ 1. ลูกค้าคุณมีปัญหาอะไรอยู่ตอนนี้ 2. คุณช่วยเขาแก้ยังไงได้บ้าง และ 3. แล้วสิ่งที่คุณทำดีกว่า หรือแตกต่างจากเจ้าอื่นตรงไหน ตอบได้ครบ 3 ข้อนี้ คุณจะเริ่มชัดขึ้นมากว่า จุดขายจริง ๆ ของคุณคืออะไร อย่ามองข้าม value proposition นะคะ เพราะนี่คือหัวใจสำคัญของการตลาด และเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ลูกค้ากลายเป็นแฟนคลับธุรกิจ สินค้าและบริการของคุณ ด้วยรักและส่งพลังจากใจ โค้ชจิน สอนเปลี่ยนความรู้เป็นรายได้ด้วย digital product สร้างอาณาจักรธุรกิจออนไลน์ยั่งยืนของคุณเอง